และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแบบสดๆก่อนใครนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น twitch dot tv slash znebtv นะครับหรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับผม live stream สองที่ทุกวันนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม ไอ้เหี้ยด่านเหี้ยนี่อีกแล้วเหรอ สวัสดีเดียวเจยังไม่เงียบจุงนั่นน่ะสิ แสดงว่าใกล้ได้เวลาลง stream แล้ว <laughs> ไอเกมนี้ไอตัวนี้ผมเจอไปแล้วรอบหนึ่งแล้วเนี่ย เฮ้ย member มาหลายเดือนแล้วนี่ เปลี่ยนชื่อเหรอครับหรือว่ายังไงผมไม่เคยเห็นเลยหรือว่ากดแต่ว่าไม่ จ่ายแต่ยาคมคม เรียบร้อย
Performance indeed.
เออไม่เคยเห็นนี่แหละก็เลยถาม ใช่ใช่น่าจะไม่ได้กดตอน stream มั้ง โอ้โห อ้าวนี่อ่ะ แล้วเขาไม่คุยด้วยอ้าวอย่าไปกดดันเขาเขากด member ก็ดีแล้ว ไม่คุยก็ได้ เขาอาจจะอยากดูอย่างเดียว ขอบคุณด้วยนะครับคุณสไปร์ ฮิวเพิ่งเสร็จเลยเนี่ยใช่ป่ะ แม่งปั่นเครื่องนี้ไม่ยอมลงมาช่วยกูอย่างชอบ อืมให้คนที่จะตายแล้วมาช่วยโอเค
Is that all you have?
ปั่นไปไอ้เหี้ยนี่ตายแล้วด้วยประเด็นนะ <laughs> มึงปั่นไปเพื่อนมึงปั่นไปแคร์เรนฟิล มึงปั่นไปแต่อันนี้ตายแล้วนะกูบอกก่อน อืมปั่นไป แจ้มาดีน้อง เป็นยังไงบ้าง กูลงมือขึ้นนะโอเค โอเค โอเค
Too bad you won't make it much further.
ทืบครั้งเดียวไม่น่าพอ ทืบแม่งสองทีเลย
Playtime is over.
เหงาอีกแล้วเหรอ มึงเรียนมหาลัยมึงยังเหงาอีกเหรอ ฮะ ตอนนี้มีคนน่ารักให้จีบไหมเหงา เอาอีกละ สรุปผีใหม่เวกหน้า กูว่าไม่น่าใช่เหรอมันซีรีส์มันยังไม่มาเลยแซก โอ้โหไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยไม่ทัน จากเกม ดี เอ็น ดี ไม่น่าใช่ไม่น่าจะเป็น skin หรือเปล่าในมือถือก็มีไอ้แซกไอ้ ดี เอ็น ดี อ่ะคนบอกว่าในมือถือก็มีนะ ใช่ป่ะน้องออนโยในมือถือก็มีใช่ป่ะไอ้ Dungeon Dragon เนี่ยในมือถือมันก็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 มาอ้าว ในมือถือมันก็มาใช่ป่ะ อ้าว ไม่ทัน ไม่รู้ รู้อะไรมั่ง เออคนเล่นมือถือไม่รู้คนเล่นในคอมจะรู้ไหมเนี่ย เออ ม้า ไอรันมันบอกทรู แซกทะเลาะกับ True Talent อะไรงง ไม่เข้าใจแซก กูว่า Dungeon Dragon ไม่ใช่ killer นะกูว่าเป็น skin แล้วพวกนี้ป่ะ ทะเลาะ ทะเลาะว่าตัวใหม่ตัวอะไรอะเหรอ สวัสดีสวัสดีสวัสดี โอ้ย คืออะไร ทะเลาะกันใน stream เหรอหรือว่ายังไงไอ้แท็ก ในทวิต ทวิตไหนทวิตเตอร์หรือทวิตม่วง สิบสี่นี้ไม่มา กูว่าไม่ใช่ไม่ใช่ตัวใหม่ก็มันมาในมือถือด้วยมันจะเป็นตัวใหม่ได้ยังไงวะกูเห็นคนบอกว่ามีในมือถือด้วย Dungeons Dragons ทวิตเตอร์เหรออ๋อ
Seventy-five years later.
เกมอะไรวะ ไม่เจ๊งเหรอ หรอวะ คือมันทำไปทำไมวะเนี่ยผมไม่เข้าใจวะ ทุกคนว่ามันทำไปทำไม ใครก็ได้ช่วยแถลงไข อะไร อ่ะอ่ะพาไปอ่ะ มึงจะหามันเจอได้ไง ฮะ ไหนมึงบอกกูดิอ่ะพากูไป อะไร ไหน มึงพากูไปอ่ะมึงพากูไป ไม่มีไอสัตว์ฮัลโหล ไหน มึงพากูไป ไอ้เคี้ยวนี้บ่อเลือดเหรอ ไหน มึงว่ามันมั่วปะช่องแชท มึงว่าไอ้ที่นี่ส่งมั่วปะ ส่ง วิตามินบีกับคุณเพื่อนสี่คนครับเพราะว่า ไหน เฮ้ย เจอแล้ว มันขายวิญญาณมึงแล้วเรียบร้อยเข้าใจไหม มันขายวิญญาณไปแล้วอืมมึงเคยดูมึงเคยอ่าน Berserk ปะ
You will not
คือมันถวายแล้วเมื่อกี้เข้าใจไหม มันถวายอะมึงเข้าใจปะเคยอ่านปะมันกีฟีดอะมันถวายมึงแล้วเรียบร้อย มันหาเจอได้ยังไงวะมันมีบอลเหรอไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลยมันหาเจอได้ไงวะ มันหาเจอได้ไงอ่ะทุกคน มันถวายแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้ มันมั่วทรงมาเจอเหรอเหรอวะ โอ้ยมันหาเจออยู่นะ แล้วหลุมอยู่นี่เมื่อไหร่มันจะมาลงอ่ะ ฮัลโหล ให้มันเปิดประตูออกไป ไหนเกมใหม่เกมใหม่ของเกมใหม่ทำมาสู้ Dead by เหรอเกมชื่อว่าอะไร คือราคามันสู้ Dead by ไม่ได้อะมันแพงอะ พอแพงคนก็ไม่อยากซื้อหรอกไอ้แซคมึงเชื่อกู ผมว่ามันมีบอลเว้ยเดี๋ยวไว้อะไม่งั้นมันไม่งั้นมันต้องไม่งั้นมันหาไม่เจอหรอก มีใช่ผมปะ เดี๋ยววะ ไม่มีไอ้เหี้ยแม่งมัวส่งมาเจอจริงด้วย ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันมัวส่งมาเจอจริงด้วยไม่มีเหี้ย มีอะไรเนี่ยมีม้ามี balance มีบิดเบือนแล้วก็มีอุ้มนกไอ้เหี้ยแม่งมัวส่งเจอเฉยฮัลโหลมันเจอได้ไงวะไอ้เหี้ย แม่งมั่วส่งมาเจอเฉยเลย มันไม่มีจริงๆเนี่ยดู perk มันดิ อันนี้อุ้มนกครับ อันนี้บิดเบือน อันที่สามนี่ balance แล้วก็อุบแล้วก็ perk มา ไอเชี่ยมันไม่มีจริงมันเจอ